คิวมิ้นเมยแฟมิลี่
โอ้หนาว
โอ้ประธานเด็กกด
สวัสดีค่ะ ช่องอะไรคะ
ตั้งคิวมิ้นเมยแฟมิลี่
คิวมิ้นเมยแฟมิลี่นะคะ วันนี้มาที่ ห้าง สุรินทร์พลาซ่านะคะ
ค่ะ
อันนี้พาน้องเมยมาขับรถไฟ น้องเมยขับรถไฟให้พี่ๆนั่งนะคะ ก็จะมีโซนที่เป็นโซนของเล่นค่อนข้างเยอะแยะนะคะ bye bye ค่ะพี่คิว อันนี้น้องเมยนะคะ น้องเมย bye bye ค่ะ น้องเมยเป็นคนขับรถไฟ อันนี้พี่มิ้นแล้วก็พี่คิวนะคะ อันนี้20 บาทนะคะ หยอด2 เหรียญก็จะเล่นได้ นานนานอยู่นะคะนี่ตั้งแต่เล่นมาก็ถือว่านานอยู่เดี๋ยวรอดูว่า จะนานแค่ไหน จะกี่นาทีเราจะเล่นได้กี่นาทีนะคะ ส่วนน้องมิ้นจะไปคีบตุ๊กตาใช่ไหมลูก พี่คิวอยู่ไปทำอะไรคะ
ไปเล่นยิงปืนตรงนั้น
อ๋อ ยิงปืน โอเคค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีเลโก้ด้วย
สวัสดีค่ะ ของมิ้นจะเล่นเกมอะไรคะลูก
มีเลโก้
ฮะ อันนี้จะเป็นตู้คีบนะคะอันนี้จะเป็นตู้คีบ
อยากได้ตัวสีชมพู
มิ้นจะเล่นคีบเพราะว่ามิ้นอยากได้ตุ๊กตานะคะลองดูค่ะ
ไหน
ดูพี่มิ้นจะคีบได้ไหม
นี่พูดไหน
ตัวนี้ที่มัน
มิ้นอยากได้ตัวสีชมพูตัวนี้ลองดูลูก
แค่ครั้งเดียวนะ
ลองดูสิคะแม่เล่นไม่เป็นน่ะ
เลย กดเลย
ต้องให้พ่อเล่นแล้วแหละ
กดเลยพ่อเนี่ยตัวนี้แหละ กดตรงนี้เหรอ
ลง
เดี๋ยว
ลองเลยสายตานี้กดตรงนี้หรือเปล่า
เดี๋ยว
กดตรงนี้
โอเคโอเค
เดี๋ยว
ยังมาอีกนิดนึง ขยับมานี่อีกนิดนึงขยับมาทางนี้อีกนิดนึง นี่แหละน่าจะได้แล้วลูก
เฮ้ย โอ้ยอย่างวะกดผิด
โอ้
จะกดรัวทำไมอ่ะ
เอามามิ้นเอามาใหม่ได้แล้วรู้แล้ว
ก็กดผิดนะพ่อไหม ลองดูสิคะว่าจะคีบได้ไหม ว้ายตก
เอาเงินมาหน่อย
อันนี้มิ้นยังไม่ได้นะคะ ก็รออีกรอบนึง
สองเหรียญที่แรกมา
อยู่กับแม่ครับเหรียญที่คิวอยู่กับแม่
อันนี้เราจะคิดให้ได้แล้วก็เหลืออีก
จะคีบให้ได้ไหนลองดูสิ
คืออยากได้ตัวสีชมพูน่ะ
รอดูสิจะได้ไหม
ได้ โอ้
โอ
ย้ ตอนนี้
มันไม่ได้หรอกลูกแม่ว่า
แต่ว่าตาคิวได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอดูตัวนี้ตัวนี้มันไม่ได้น่าจะได้ไหม ซื้ออะไรดีง่ายกว่าไหมตุ๊กตา
นี่ เอาจัง